บรรยากาศตอนเช้าเพื่อนๆตอนนี้ พามาดูบรรยากาศบ้านนอกเราตอนเช้าๆหมอกลงหนามากเลยวันนี้ มองอะไรเกือบไม่เห็นเลยเพื่อนๆมองต้นไม้เกือบไม่เห็นเนาะ ชาวบ้านออกไปตัดหญ้าแต่เช้ามองหญ้าเห็นหรือเปล่าได้ยินแต่เสียงเครื่องตัดหญ้า ออกไปตัดหญ้าให้วัวให้ควายแต่เช้ามืดเลยได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าเพื่อนที่ทุ่งนา หมอกก็ลงหนามากเลยเพื่อนไม่รู้จะมอง เครื่องตัดหญ้าไม่รู้จะมองหญ้าเห็นหรือเปล่า <laughs> มืดมากเลย ก็กำลังบินเพื่อน ออกจากรังตอนเช้าๆไม่รู้ว่าจะมองอะไรเห็นหรือเปล่า โอ้ มืดมากเลย อืม นี่ไง คนแซว มองอะไรไม่เห็นเลยเพื่อนๆตอนเช้าแบบนี้ มองเห็นใกล้ๆเนาะแต่มองไปอีกประมาณ ไกลๆนิดนึงก็ไม่เห็นเนาะ ได้ยินแต่เสียง เครื่องตัดหญ้าไม่รู้อยู่ตรงไหนคน มืดมากขนาดนี้เนาะเพื่อน อันนี้ก็หกเจ็ดโมงแล้วนี่ เจ็ดโมงแล้วตอนนี้ ยังมองอะไรไม่เห็นเลยเจ็ดโมงแล้ว โอ้ มืดมากเลย อะไรเนาะ <laughs> แดดออกแล้วแต่ว่ายังมืดอยู่ แสงแดดเริ่มส่องมาแล้วเพื่อนๆตอนนี้แต่ว่ามองไปก็ยังไม่เห็นอะไรเหมือนเดิมเนาะ เห็นแต่เห็นแต่แดดเห็นแต่ดวงอาทิตย์เฉยๆแต่ว่า มองไปก็ยังมืดอยู่เพื่อนๆ ต้นไม้มองไปไกลๆมองไม่เห็นเลยเพื่อน วัดก็มองไม่เห็นอยู่ใกล้ๆแต่มองไม่เห็นตอนนี้ มืดหมดเลยวันนี้ตั้งแต่เช้าเลย จนถึงเจ็ดโมงกว่าแล้วยังมืดอยู่ เจ็ดโมงแล้วยังมืดอยู่ เดินมาเก็บบรรยากาศตอนเช้ามาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ตอนเช้าๆเนาะเป็นวันที่ยี่สิบ ตุลาคมเพื่อนเป็นเช้าของวันที่ยี่สิบตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกน้องเพื่อน ยังมืดเหมือนเดิมมองไปไกลๆ เดินไปใกล้ๆพอเห็นอยู่น้องเพื่อน